ท่านเจตวันเตือประคนครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมเชตวันเตือประโคนสอสอก้าไกลจังหวัดปทุมธานีพื้นที่เทศบาลเมืองคูคตเมืองลำสามแก้วและเมืองล่าสวายครับขอร่วมอภิปรายรายงานของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสารรค์นะครับอภิปรายสื่อหน่อยในฐานะที่เคยเป็นสื่อกลัวคนจะลืมนะครับอภิปรายแต่กองทัพมานานท่านประธานครับ ผมเปิดอ่านรายงานชิ้นนี้แล้วติดใจกับความเป็นสื่อที่ผมให้ความสําคัญอยู่สองแขนงครับนั่นคือภาพยนตร์และหนังสือเริ่มต้นกันที่ภาพยนตร์ครับรายงานเล่มนี้ผมนะครับรายงานเล่มนี้บอกผมว่าผลงานเด่นของกองทุนในปี2566นั้นคือภาพยนตร์เรื่องพระร่วงเด่นมาเบอร์หนึ่งเลยนะครับแล้วผมก็ไปค้นมา มีชื่อเต็มอย่างเป็นทางการว่าพระร่วงพระราชาผู้ทรงธรรมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับได้รับการสนับสนุนจากกองทุนในปี2564 3 0ล้านบาทนะครับมากที่สุดสำหรับการสนับสนุนในปีนั้นแล้วก็เป็นข่าวคราวใหญ่โตด้วยนะครับผมมี1-2ประเด็นที่ติดใจอยากได้รับคำอธิบายจากท่านนะครับ 1. พระร่วงเคยแสดงในรูปแบบของละครเวที The Musical ในปี2561ไม่มีคนชมนะครับ คนชมไม่ได้เยอะแยะมากมายขนาดที่สื่อแห่งหนึ่งยังกล่าวไว้ในบทเกริ่นหลังจากที่ทราบว่ากองทุนได้อนุมัติงบให้ผู้สร้างเดียวกันนี้กับบทเดียวกันนี้ได้รับเงินอุดหนุนถึง30ล้านเพื่อมาสร้างเป็นหนังแทนว่าเจาะลึกหนังรักชาติอดีตละครเวทีที่ไม่มีคนดูท่านน่าจะเคยได้ยินนะฮะถามหน่อยครับผลลัพธ์ที่ว่าขอภัยครับข้ามหน้าไป ผมไม่ได้พูดเองครับผมไม่ได้พูดเองครับถ้าคําของสื่อมันเป็นคําของสื่อมวลชนนะครับเขาเขียนมาอย่างนี้ซึ่งก็นํามาสู่คําถามว่าละครเวทีที่ขาดทุนแต่อะไรเป็นเหตุให้กองทุนอุดหนุนงบถ,ถึง30ล้านบาทเพื่อให้บริษัทนี้เดียวกันนี้นําบทเดียวกันนี้ไปสร้างเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ความยาว90นาทีท่านมีเกณฑ์พิจารณาอย่างไรนะครับท่านประธานครับในรายงานนี้นะครับ ผมเปิดมาดูในส่วนของผลความสําเร็จของโครงการภาพยนตร์พระร่วงท่านบอกว่าผลผลิตคือภาพยนตร์พระร่วงความยาว90นาทีจํานวนหนึ่งเรื่องโดยมีกําหนดการจัดฉายทางโรงภาพยนตร์ภายในปี2567ท่านครับผมเคยไปดูในเว็บไซต์ของท่านนะฮะแล้วก็มีรายงานการชี้แจงต่อวุฒิสภานะครับท่านบอกตอนนั้นนะครับว่าภาพยนตร์พระร่วงพระราชาผู้ทรงธรรมอยู่ในระหว่างแก้ไขรอบสุดท้าย ปลายปี2,566แลครับปลายปี2,566นี้ได้รับชมแน่นอนครับปีนี้กรกฎาคม2,567จะปลายปี2,567แล้วครับถามหน่อยว่าแก้ไขรอบสุดท้ายเสร็จกี่โมงครับแล้วผมก็งงว่าในเมื่อนหนังยังไม่ฉายทำไมท่านถึงกล้าทำรายงานแบบนี้ครับ ท่านบอกว่าผลลัพธ์คือภาพยนตร์ได้สอดแทรกแนวคิดการใช้คุณธรรมในการแก้ไขปัญหาและการสร้างความสามัคคีที่ประชาชนพึงมีต่อประเทศชาติรวมถึงสะท้อนให้เห็นถึงหน้าที่ของผู้นําที่มีต่อประชาชนและหน้าที่ของประชาชนที่มีต่อผู้นําซึ่งเป็นหลักคุณธรรมที่ประเทศชาติต้องการในปัจจุบันถามหน่อยครับผลลัพธ์ที่ว่านี้คือท่านคาดการใช่ไหมฮะ หนังย <lawsuit> sh ังไม่ฉายเลยครับท <administration> ่านคิดว่าประชาชนจะดูแล้วรู้ซึ้งถึงคุณธรรมที่ท่านอยากให้เป็นอย่างนี้เหรอผมคนหนึ่งที่ไม่ครับเพราะภาพยนตร์ที่ได้แรงบันดาลใจจากพระราชนิพนธ์พระร่วงของรัชกาลที่6นั้นนะครับทางรายงานบอกว่าท่านบอกว่าอาศัยข้อมูลประวัติศาสตร์การสถาปนาชาติไทยที่ปรากฏในศิลาจารึกวัดศรีชุมในสมัยสุโขทัยท่านประธานครับยุคนั้นไม่มีชาติครับ และสุขโขทัยก็ไม่ใช่ราชธานีแห่งแรกรวมถึงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสุขโขทัยก็เพิ่งสร้างหลังจากที่รัชกาลที่5ทรงตั้งโบราณคดีสโมสรและปีเดียวกันนั้นสมเด็จเจ้าฟา้ามหาวิชราวุธนะครับสยามมุฎราชกุมารซึ่งต่อไปจะคือรัชกาลที่6ก็ประพาสหัวเมืองเหนือและปีต่อมาก็ทรงระชชนิพล หนังสือเที่ยวเมืองพระร่วงตีพิมพ์ออกมานะครับนี่คือช่วงของการสร้างชาติครับสมัยรอนาที่มีสุขโขท,ทยัยมีพระร่วงเป็นส่วนหนึ่งและสุดท้ายก็กลายเป็นประวัติศาสตร์กระแสหลักของประเทศไทยเราปัจจุบันเป็นประวัติศาสตร์แต่งให้คนต้องอพยพมาจากเทือกเขาอันไตหนีจีนถอยร่นมาจนถึงสุขโขท,ทยัยตั้งราชธานีแห่งแรกที่นี่ ทั้งทั้งที่ในดินแดนแห่งนี้นะครับมันมีผู้คนมีบ้านเมืองมีรัฐต่างๆอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดครับเราไม่เคยอพยพมาจากที่ไหนมีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดครับละโวอโยธยาสุพรรณบุรีสุพรรณภูมิศรีจนาสะอังกราชปัตตานีศรีวิชัยคนไทยอยู่ที่นี่ครับเกิดที่นี่จากหลากหลายเผ่าพันธุ์ ร้อยพ่อพันแม่เราไม่เคยอพยพมาจากเทือกเขาอันไตนะครับย้ําอีกครั้งและพระร่วงก็ไม่ได้มีตัวตนครับเป็นเพียงวีระบุรุษในตำนานของคนแถบสุโขทัยพิษณุโลกบ้านท่านประธานเช่นเดียวกับพระเจ้าอู่ทองที่เป็นวีระบุรุษในตำนานของคนแถบลูมแม่น้าเจ้าพญาป่าสักเช่นเดียวกับพระเจ้าพรหมมหาราชที่เป็นวีระบุรุษในตำนานของคนล้านนาเช่นเดียวกับเท้าหุ้งเท้าเจืองที่เป็นวีระบุรุษในตำนานของคนล้านช้าง ผมคิดว่าถ้าเราจะทําความเข้าใจว่าทําไมประวัติศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับพระร่วงโดยเฉพาะจากพระราชนิพนธ์ของรอ6นะครับไม่ควรใช้คําว่าประวัติศาสตร์การสถาปนาชาติไทยผมอยากแนะนําท่านประธานผ่านไปถึงผู้มาชี้แจงว่าควรไปศึกษางานวิจัยเล่มนี้ครับวิทยานิพนธ์เรื่องรุ่งอรุณแห่งความสุขการสร้างประวัติศาสตร์สุขโขทยัยพศ2450ถึง2534ซึ่งวันนี้จัดพิมพ์เป็นเล่มในชื่อเล่มว่า ประวัติศาสตร์สุขโขทัยที่พึ่งสร้างผลงานของคุณวริสราตั้งท้าวานิชคนพิษณุโลกบ้านเดียวกับท่านประธานท่านประธานครับสื่ออีแหนงที่ผมอยากพูดถึงสั้นๆเกี่ยวกับงานของกองทุนนั่นก็คือหนังสือนะครับในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่มีผลงานเคยตีพิมพมาหลายเล่มอยู่นะครับไปหาอ่านได้ผมพลิกไม่เจอหน้านี้ครับยุทธศาสตร์ที่4ี่ส่งเสริมการมีส่วนร่วม พัฒนาเครือข่ายเพื่อการเข้าถึงเผยแพร่และนำไปใช้ประโยชน์เชิงสังคมที่หน้านี้ครับท่านยกตัวอย่างการเข้าร่วมงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่51และงานมหากรรมหนังสือแห่งชาติครั้งที่21ซึ่งจัดในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานิดเดียวครับท่านประธานเมษามีนาคมห6ที่ผ่านมาท่านประธานครับถ้าเป็นผมนะฮะ ถ้าเป็นผมผมจะไม่กล้ารายงานแบบนี้ผมจะไม่เขียนแบบนี้ว่ากองทุนร่วมกับสมาคมผู้จัดพิมพ์และจัดจาหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยและภาคีเครือข่ายเราจะไม่เอาเราขึ้นก่อนครับในฐานะคนที่ไปงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติทุกครั้งไม่ว่าจะจัดที่ศูนย์ศริรษกิจไม่ว่าจะย้ายไปจัดที่เมืองทองไม่ว่าจะมาจัดที่สถานีกลางบางซือ่อหรือปัจจุบันนี้กลับมาที่ศูนย์เศรษฐกิจอีกแล้วนะครับทุกคนทราบดีว่าเจ้าภาพงานนี้คือสมาคมผู้จัดพิมพ์และจัดจําหน่ายหนังสือท่านแค่ไปร่วมออกบูธ เหมือนกับสำนักพิมพ์อื่นๆครับท่านแย้งผมนะครับถ้าไม่จริงในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติกองทุนสนับสนุนสมาคมผู้จัดพิมพ์สองแสนบาทได้สองบูธให้ท่านไปจัดนิทรรศการที่แทบไม่ค่อยมีคนดูมีมาสคอตเนี่ยนกสีฟ้าดวเนะี้ยเดินไปเดินมางงๆนะครับซึ่งตรงนี้ท่านก็ไม่ควรจะเคลมด้วยนะครับในส่วนของผลลัพธ์ ท่านไม่ควรจะเคลมผลลัพธ์ที่บอกว่าสถิติผู้เข้าร่วมงานจำนวนหนึ่งล้านหนึ่งแี่ดร้เจ็ดสิบรายอันนี้เป็นคนที่เขาไปร่วมงานสัปดาห์หนังสือครับส่วนคนที่ไปบูธท,ท่านไม่ได้เยอะขนาดนั้นผมไปงานหนังสือทุกปีผมแทบไม่รู้เลยว่าบูธของท่านอยู่ตรงไหนด้วยซ้ำผมเพิ่งมาเห็นในรายงานเล่มนี้เองครับท่านประธานนี่เป็นข,ข้อสังเกตบางส่วนนะครับด้วยเหตุผลสองประการที่ผมอยากอภิปรายให้เห็นก็คือว่าอยากเห็นการที่ การที่กองทุนใช้เงินอย่างคุ้มค่านะครับเกิดประโยชน์กับประชาชนที่สุดและอีกเรื่องหนึ่งอยากเห็นการอุดหนุนงบประมาณกับโครงการผลิตสื่อที่ส่งเสริมประชาธิปไตยยอมรับในความหลากหลายและเชิดชูศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์สุดท้ายจริงๆครับปิดท้ายนิดเดียวครับท่านประธานผมเห็นรายงานเล่มนี้ใช้คําว่าซอฟต์พาวเวอร์นะฮะใช้คําว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างกลัวคนอื่นจะไม่รู้ว่าท่านกําลังทํางานเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ มีคำอธิบายอยู่ปกในด้วยนะครับว่าแนวคิดในการออกแบบเป็นยังไงลองเปิดดูได้ท่านประธานครับผมคิดว่าคอนเซปต์ของคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่การประกาศต้งๆว่าชั้นนะซอฟต์พาวเวอร์ชั้นนะซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่ครับไม่ใช่การพันผ้าเขามาแล้วเดินไปเดินมาบอกใครต่อใครว่าซอฟต์พาวเวอร์นะจ๊ะนะจ๊ะไม่ใช่ครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ